สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มามาแวะบ้านน้องดาว มาฟังเพลงกันก่อน นี่ก็ มีผลงานเพลงใหม่ออกมาอีก แต่งเสร็จใหม่ๆเพื่อจะมอบให้ กับเจ้าของช่อง กระท่อมชมจันทร์ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้ คุณพี่รับ ช่วง นำเอาไปร้องต่อ ตอนนี้ก็น้องดาวจะ ยาว ยาวอยู่ในช่องของน้องดาวนี่แหละก่อน ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวอะไรล่ะ อ่า หลงหลงลืมลืม หัวใจดวงนี้มีให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากหน่อยนะช่องกระท่อมชมจันทร์ ออกมาทุกวันขอกำลังใจ ทำคลิปไลฟ์สด ที่ทำทั้งหมด สองคนตายาย ก็เพื่อขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทั่วไทยหรือ ในเจแปน ในช่องผมนี้คอนเทนต์ก็มี ยังว่า พอตกเย็น ขึ้นมาจับพินนั่นนาออกมาบรรเลง มอบความสุขให้ทุกท่าน มาบ้านผมนั้นให้เป็นกันเอง ผู้ที่จะขอเพลง ก็ให้คอมเมนต์ ทักทายเขา มา ไม่ต้องลีลาคอมเมนต์เข้ามา ขอได้ ท่านอยากฟังเพลงไหน ถ้าผมร้องได้ จะจัดทันที ผมขู่เพลงชาวบ้าน มีชื่ออ่อนจันทร์ ผลงาน พอมี แต่ยังไม่ดัง สักที ออกมาวันนี้ขอ กำลัง ใจ ตอนสอง ในช่องผมนี้คอนเทนต์ก็มี ยังว่า พอตกเย็น ขึ้นมาจับพิณนั่นนะออกมาบรรเลง มอบความสุขให้ทุกท่าน มาบ้านผมนั้น ให้เป็นกันเอง ผู้ที่จะ ขอเพลง ก็ให้คอมเมนต์ทักทายเข้ามา ไม่ต้องลีลาคอมเมนต์เข้ามา ขอได้ ท่านอยากฟัง เพลงไหนถ้าผมร้องได้จะจัดทันที ผมขู่เพลงชาวบ้านมีชื่ออ่อนจันทร์ผลงานพอมีแต่ยังไม่ดัง สักทีออกมาวันนี้ขอกำลัง ใจ ครับก็ผ่านไปแบบ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับเนาะทำไงได้ เอา ก็ก็คงจะสนุกคึกคืนพอประมาณ มารับเอาไปเด้อเพลงผู้ใด ไม่รับก็เอาไว้ในช่องของผมนี่นะผมอ่ะ ไปเรื่อยๆได้ในช่องผมเด้อคุณพี่เอ้ย ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจพี่ๆเพื่อนๆบ้างนะครับ ครับขออนุญาตลงคลิปนะครับขอบคุณครับ ครับผม